ได้เวลาหาอยู่หากินแล้วพี่น้อง ตื่นมาก็มาพ้อเห็ดปวก ฝนตกฮำมัน ป๊าด ตุกมาดอกใหญ่อุบาทว์อุปโลแท้ ปวก สิว่าจั่งใด๋ซะนะ มันออกหน่อยแท้วะ เท่านี้ ออกสองดอกก็ออก บ่ได้ถือกะต่ามา ถืออัน โอ๊ย ถือแต่ถุงยาง โอ้ย นี่นะพี่น้องเอ้ย เฮามาบ่ทัน มันเน่าเบิดเลย ฝนตก มื้อเช้านี่นะ ฝนตกแล้วบัดนี้ ตกมาฮำนี่ ตัวที่มันบานเนี่ยมันแตกกระจุยกระจาย มื้อวานนี่เฮาก็ได้ มื้อวาน เห็ดปวกนะ แต่พอแกงเล็กๆน้อยๆนี่แหละ คือออกหน่อยแท้วะ เป็นไปได้หรือ คือออกหน่อยแท้ ก็ยังได้กลิ่นมันอยู่เด้ ย่างไปเรื่อยๆ